สวัสดีครับเซลล์เอจัดให้ครับ วันนี้เราอยู่กันที่คูโบต้าเจริญชัย สาขาชยางกูลนะครับ วันนี้จะมาแจ้งข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ที่เป็นโฉมเดิมนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายเป็นล็อตสุดท้ายนะครับ เนื่องจากตอนนี้มี แอล ห้าสองสองแปด ที่เป็นรุ่นใหม่ เปิดตัวสินค้าออกมา ตอนนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เท่านั้นนะครับ วันนี้ที่ทุกท่านเห็นนะครับก็จะเป็นโฉมเดิมนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวว่าคูโบต้าเจริญชัยเราตอนนี้มีมีเป็นต้องบอกว่ายังคงมีอยู่ประมาณที่อุบลประมาณ สามสิบ กว่าคันนะครับ ก็ใกล้จะหมดแล้ว ถ้าลูกค้าซื้อ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นหนึ่งแหละฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าฟรีดาวน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีเป็นของแถมเซตเพิ่มเติมพิเศษให้นะครับ ก็คือท่อแต่งท่อเสียที่เป็นโครเมียม แล้วก็เหล็กค้ำหลังคานี่ครับที่เป็นสแตนเลสนะครับ ติดตั้งให้เลยก็จะมีความสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะกันตัวหลังคาสั่น ส่วนท่อไอเสียก็เพิ่มความยาวขึ้นไปนะครับ ก็ทำให้ควันไม่รบกวนผู้ขับขี่ ราคาของ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตัวรถบวกใบมีด บวกผันพวน บวกโรตารี่ตีดิน ราคาเงินสดจะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับ โปรโมชั่นก็คือฟรีดาวน์ช่วงนี้นะครับ ฟรีดาวน์ลูกค้าอยากได้แบบไหนแจ้งมาเลยครับ ฟรีดาวน์แถมท่อแถมค้ำหลังคา และยังไม่พอครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ในเดือนมิถุนายนนี้มีส่วนลดต้องบอกว่าดอกฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สาม เดือน แล้วก็กรณีฟรีดาวน์นะครับ หรือเราเรียกกันว่าดาวเริ่มต้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่จะใช้ฟรี สาม เดือน แต่ถ้าลูกค้าเพิ่มเงินดาวน์ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ใช้เงินอยู่ประมาณหมื่น หนึ่งหมื่นนิดๆนะครับ ก็จะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของการดาวน์ ซึ่งข้อดีของถึง สิบเปอร์เซ็นต์ การดาวน์ครับ ลูกค้าจะผ่อนชำระงวดย่อย ปกติจะมีงวดย่อยนะครับ เดือนละ สองพัน บาท ลูกค้าจะไปเริ่มชำระงวดย่อยที่มกราปี หกเก้า เป็นงวดแรก แล้วจะทำให้ค่างวดของลูกค้านะครับ งวดใหญ่จะเป็นเดือนธันวาของทุกๆปี หรือเรียกกันง่ายๆดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มผ่อนงวดแรกมกราปี หกเก้า งวดละงวดย่อยเดือนละ สองพัน บาท งวดใหญ่ เดือนธันวาหกเก้า นะครับ อันนี้คืองวดใหญ่ปีแรก ก็ ต้องบอกว่าเป็นจุดหนึ่งที่ผลักดันรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ให้กับคุณลูกค้าที่สนใจกำลังมองหานะครับ รถแทรกเตอร์อเนกประสงค์ อ่าไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานนา ส่วนแทรกเตอร์ แอล ห้าสองสองแปด นะครับ เราก็มีสินค้า จัดจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับ แต่โปรอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับตัว ตัว ห้าสิบ นะครับ ก็จะทำให้โปรผลักดัน แอล ห้าสิบ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนชำระเป็นรูปแบบบอลลูนได้นะครับ ก็คือผ่อนนานสูงสุด สิบ ปี สามารถแจ้งความประสงค์มาได้นะครับ ถ้าเป็นแบบพื้นฐาน แปด ปี งวดใหญ่ก็ประมาณ แสน แสนสามนะครับ ถ้าดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณแสนสามนิดๆ แล้วก็งวดย่อยเดือนละ สองพัน ผ่อนชำระ แปด ปี แต่ถ้าดาว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ งวดใหญ่จะอยู่ที่แสนแสนเกือบแสนสี่ครับ แล้วก็งวดย่อยเดือนละ สองพัน บาท ผ่อน แปด ปี แต่ถ้าอยากผ่อนแบบเบาสบายนะครับ หรือสามารถผ่อนชำระแบบ สิบ ปีได้ อันนี้ก็ลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาดูได้นะครับ นี่นะครับ แอล ห้าสิบ ติด ติดเหล็กค้ำหลังคา ติดท่อไอเสีย ส่วนรุ่นตู้แอร์นะครับ เราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ก็คือเราจะติดฟิล์มให้กับคุณลูกค้ามูลค่า ห้าพัน บาท หรือถ้าลูกค้าไม่ต้องการฟิล์ม ลูกค้าอยากได้เป็นเงินช่วยดาวเพิ่ม ก็เลือกรับเอานะครับ ระหว่างเงินช่วยดาวเพิ่ม ห้าพัน หรือให้ทางบริษัทติดฟิล์มให้ ลูกค้าก็สามารถ แจ้งความหนาของฟิล์มได้นะครับ แล้วก็ติดให้อยู่หลายคันอยู่นะครับ ลูกค้า สำหรับที่อยากได้แบบตู้แอร์นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ อ่าส่วนรุ่นตู้แอร์นะครับ ราคาเงินสดจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ตัวรถใบมีดผานโรตารี่นะครับ อุปกรณ์ครบชุด นี่นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามาแจ้งข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ล็อตสุดท้าย หมดล็อตนี้นะครับ ก็หมดแล้วหมดเลย จะไม่มีเข้ามาแล้วนะครับ เนื่องจากตอนนี้มีสินค้า แอล ห้าสองสองแปด เป็นตัวใหม่ล่าสุดเข้ามาทดแทน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี แล้วเรียบร้อยนะครับผม คูโบต้าเจริญชัยตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สามสิบสาม คัน ที่เช็คเมื่อวานนะครับ ประมาณ สามสิบสาม คัน ก็ท่านไหนที่ สนใจนะครับ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์ติดต่อเซลล์เอจัดให้ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ ครับ เซลล์เอจัดให้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ท่านไหนที่มีข้อสงสัยนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคำถามให้ทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ